นี่จะให้ดูจะให้อาหาร ไบเคอร์ไทเกอร์ จริงๆตัวเนี้ยอยู่รวมกับตู้ใหญ่ตู้บนของอโรวาน่าครับ แต่พอดี กินไม่ทันตัวอื่น แล้วก็ไซส์เริ่มต่างกันเยอะ แล้วก็จะเริ่มโดนไล่แล้ว โดนปลากระเบน โดน ปลามังกรไล่ ก็เลยแยกออกมา ทำไซส์ก่อน ก็จะให้เป็น ปลาตัวเล็กๆครับ ซื้อจากตลาดแล้วก็มาหั่น แนวยาวให้มัน ไซส์เล็กลงหน่อย แต่ตัวนี้ต้องหย่อนให้ตรงปากเขาไม่งั้นเขาจะไม่กิน เรียบร้อย มีใส่กุ้งฝอยหน่อยให้เป็นอาหารเขา แล้วก็ ให้กินพวกเศษ อาหารต่างๆเล็กๆน้อยๆ แล้วก็พวก สิ่งมีชีวิตเล็กๆในน้ำนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำนิ่งใส่ ต้นพลูฉลุไว้แล้วก็ไม่มีระบบกรองอะไร อาหารตอนนี้ก็ให้หนอนยักษ์กับ ปลาแช่แข็งตัวเล็กๆเอา โอเคครับ